ในพื้นที่ที่คุณมองไม่เห็น ฝุ่น คราบสกปรก เชื้อโรคต่างๆ พวกมันกำลังสะสมอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้อาจเป็นต้นเหตุที่ทำให้เครื่องจักรภายในโรงงานเสียหาย หรือส่งผลกระทบต่อคุณภาพสินค้าโดยตรง สงกรานต์นี้ช่วงที่โรงงานหยุดผลิต คือจังหวะที่ดีที่สุดสำหรับการทำความสะอาดครั้งใหญ่ เพราะเมื่อไม่มีพนักงาน ไม่มีเครื่องจักรทำงาน เราสามารถเข้าไปทำความสะอาดให้ลึกถึงโครงสร้าง ทั้งจุดอับ จุดเสี่ยง และพื้นที่สูงต่างๆ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการทำความสะอาดอุตสาหกรรม พร้อมอุปกรณ์ครบมือ ไม่ว่าจะเป็นรถโฟล์คลิฟต์ติดกระเช้า บันไดสูงเป็นพิเศษ และน้ำยาขจัดคราบหนักเฉพาะทาง ด้วยประสบการณ์กว่า 25 ปี มาตรฐาน ISO มั่นใจได้ว่าสะอาด ปลอดภัย และตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ก่อนเริ่มงานหลังสงกรานต์ อย่าลืมป้องกันความเสี่ยงจากฝุ่น คราบ หรือเชื้อโรคที่สะสมไว้ จองคิวล่วงหน้า ก่อนโรงงานอื่นจะคว้าโอกาสนี้ไปก่อนนะคะ